サイゲームス Princess Connect Re:Dive。
หวัดไม่ดีทุกคนนะครับผม หรือคนที่เป็นหวัดทุกคนนะ ก็วันนี้อยู่กับผม ชิมาโนริไอวันนี้ก็อยู่กับเกม Princess Connect Re:Dive นะครับผม ก็ไปดูอนิเมะมาก็
クエストに挑戦いたしましょう。
รู้สึกอยากเล่นขึ้นมา
クエストを経て。
มันไม่รู้เป็นไรที่จริงผมก็อยากเล่นตั้งนานแล้วล่ะ อยากเล่นก่อนตั้งแต่ที่บอกว่าอนิเมะมันจะมาแล้ว แต่ว่าผมเพิ่งมาเล่นตอนนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าอันเนี้ยเกมเนี้ยมันเป็นยังไงกันแน่
バトルに参加するパーティー。
แต่ถ้าดูดูทรงอะ ใครที่ติดตามอนิเมะนะ มี spoil
覚悟はいいかしら。クリムバース
เป็นเลยน้องแคล
ト。さら
ทีมแม่งมีพระอยู่สองคน
お任せください。光のご加護。
ฮิว
助かったわ。全力全開。細切れですよ。プリンセスストライク。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Princess Strike มันทำไมมันเบาจังเลย
プリンセスストライク。全力全開。細切れですよ。プリンセスストライク。
ตอนนี้ก็ยังอยู่ในโหมดฝึกเล่นอยู่นะ ก็โอเค โคโคโร่ก็
するために少しでも強い仲間が欲しいところです。
อ่าน่ารักเหมือนเดิม <laughs>
ジュエルを消費して。
อันนี้ก็จะมาให้สุ่มตัวนะ โอเค มันบังคับให้สุ่มอะ
おめでとうございます。
เนี่ยผมชอบสุ่มแบบนี้มากเลยอะ โอ้โห หน้านี้
すべてはバイスフリューゲルの栄光のために。
น้องชื่ออะไรวะ ผมก็จะข้ามโหมดในเรื่องไปสักหน่อยนะ โอเค ขอข้ามนิดนึง อ่า สามดาว สามดาวในทีม
あがそりゃ。
โอ้ น้องดูทรงพลังมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
覚悟はいいかしら。
เป็นเลยน้องแคล
クリムバースト。すごいね。えい。
สุดยอดเลย ก็ดูท่าไม่ตายน้องหน่อย
これで終わりだ。死で一戦。
ร้อยสี่สิบ เบาปิด ก็โอเค เกม เกมนี้ก็ถือว่าโอเคในสำหรับผม
各キャラの魅力は
ผมว่ามันดูดีมากเลยนะถ้าถามว่าไอ้เกมเนี่ย
私から今お伝えできることは。
โอ้โหให้โหลดห้ากิก ไอเกมเนี่ยมันโหลดที่ไหน อ่ะ ผมบอกเลย อันนี้ผมเล่นใน พี ซี ผมเอามาจากไอ้ ดี เอ็ม เอ็ม ผมเอามาจากนั่น แล้วโหลด Princess มาจากนั่นเฮ้ยที่จริงหรอกก็โหลดมาจากไอ้คูแอปอ่ะ มันต้องมีตัวรองไอ้ตัว ดี เอ็ม เอ็ม ด้วย ก็ใช้ทรัพยากรเยอะมาก โอเค เดี๋ยวรอไอ้ตัวเกมเนี่ยโหลดเสร็จก่อน แล้วก็ เดี๋ยวผมกลับมาอีกที ตัดแค่นี้ก่อน
チェラないチェリマスチェルラトキ。楽しければ何でもいいんじゃないです。
อืม มีตัวล่อ มีตัวล่อ มีร้อยยี่สิบ จะให้เปิดอะไร อ๋อ
いらっしゃいませ。
เนื้อเรื่อง
お客様は何名様ですか？
อ๋อ จำได้แล้ว
ご飯はでぼーっとしちゃうんです。
อ่ะผมขอตัดเลยก็แล้วกัน เพราะว่าผมอยากฟังเนื้อเรื่องก็น่าจะนานหน่อย
なんて失礼。
คือไอตอนเนี้ย ถ้าใครดูอนิเมะนะ ก็จะอยู่ในตอนที่สอง โอเค เข้าใจนะ โอเค เดี๋ยวผมขอฟังเนื้อเรื่องแป๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนที่แบบว่านางเล่าเรื่องเสร็จแล้วกัน เฮ้อเฮ้อเฮ้อ พูดนานที่ไป โอเค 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 ต่อไปในเรื่องของโคโคโระอ่ะ ก็ตัดเหมือนเดิมนั่นแหละ ผมก็ฟังในเรื่องเหมือนเดิม นะ โอเค เดี๋ยวเจอกันอีกที
なんだ、キコは。私に用か？
โย กะเหรอ โยกะเหรอ โยกะหรือว่าโทกะวะ
子供が一人で出て
โอเค ได้ได้เวลา quest แล้วล่ะ มาด่านที่สาม เดี๋ยวเร่ง speed เลยก็แล้ว
死で一戦。
ชิเน่
見てて見てて、プリンセスストライク。
Princess Strike ทำไมมัน
あんたの出番はないわよ。
มันเบาเบาอย่างเลยวะกุมขมับกับ Princess Strike อะ โอเค ด่านต่อไปเลย จะไปอ่ะนะ
ありだ。
เป็นเลย โยกะ
見てなさい。
แคลยิ่ง
クリムバースト。
โอ้เนื้อเรื่องเนื้อเรื่องเนื้อเรื่อง โอเค เดี๋ยวตัดเลยก็แล้วกัน ผมก็นั่งฟังเหมือนเดิม อืมอืมอืม คือแบบว่าถ้าจะเล่นด่านต่อไปอ่ะ เขาบอกว่าให้แบบ ให้ไปดู story ก่อน นะ แล้วถึงจะเล่นด่านถัดไปได้ อ๋อถือว่าโอเค เป็น เกมที่โอเคมากเลย ถ้าใครอยากเสพเนื้อเรื่องนะ ถึงคนจะบอกว่าแปลไม่ออกก็เถอะ แต่ว่า คือแบบถ้าใครดูอนิเมะมาก็โอเค เอ่อ รู้สึกอยากสุ่มอ่ะ ขอสุ่ม ขอสุ่มสิบครั้งเลยก็แล้วกัน นะ ขอสุ่มสักหน่อยสุ่มสุ่มสักหน่อยฟับ
おめでとうございます。
โอ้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 
ふふ、あたしが必要なのね。
โอ
いいわ。
้
君となら一緒に強くなれそうだ。
เชี่ย
これからよろしく。
ดาวเดียวซ้ำเฮ้ยเฮ้ยนี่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 ของจริงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวได้อีกแล้วเหรอ
王女としてあなたのために
โอ้
この力を振るいますね。
ได้อีกแล้ว
私、友達が欲しくて。
เฮ้ยโอ้ซ้ำ
呼んでくれてありがとう。
นี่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 อีกตัวเฮ้ย
た、
อุ
たまたま転んじゃっただけなのよ。普段はしっかりしているんだから。立派な先生なんだ。最高最強の。
สองดาวขอสุ่มห้าสิบเม็ดเอ้ยไม่ใช่อันที่มันเป็นอะไรวะไม่รู้ไหนเอ่ยขอเช็คหน่อยขอเช็คหน่อย
おめでとうございます。
โอเคกูรอนานแล้ว
みんなでワイワイするより
เกลือ
一人が性に合ってる。そんな私。
ซ้ำโอ้ซ้ำซ้ำ
いたたた、
เอา
転んじゃ
ซ้ำเหี้ยเฮ้ยคนนี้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 เฮ้ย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 
困ったことがあったらすぐ言えよな。
What the fuck that
あたしが面倒見てやるからよ。
あ、あの、これから。
科学の発展のため。
อื้อหืออื้อหือแต่ละคนเกลือผมเกลือแล้วไม่เกลือส่วนหนึ่งขอส่วนหนึ่งรู้สึก
素敵な仲間が増えますよ。
เกลือโอ้ซ้ำให้ตายเถอะโอเคก็จะเปลี่ยนหน่อยอันนี้อ่ะเข้าอ่าขอโทษด้วยโคโคโรเออขอแล้วกันเฮ้ยอันนี้สาย support เหรออันนี้แนวหน้า support เป็นเวท support อ่ะเอาโคโคโรมาดีกว่าไหนขอดูท่าไม่ตายหน่อย
教えてあげる。ハートラブストーム。
โอ้โอ้
やります。ええい。
เฮ้ยพาราไซต์เหรอ
見てて見てて。
ไหนไหนดูหน่อยดูหน่อย
全力全開のさらに先、超全力全
เคนี่สิ Princess Strike ของจริง Princess Strike เลยแหละ เต็มหน้า โอ้โห อันนี้ที่ผมคิดมันน่าจะเป็นตอนที่ ห้า หรือไม่ก็ตอนที่สี่ ประมาณนั้น อ่ะ โอเค speed ไปเลย
ああ、
เอาเลยโคโคโล
光のご加護。
หิวตัวเอง
教えてあげる。ハートラブストーム。ね。
ถือถือว่าตัวนี้โอเคมากเลยนะ น่าจะจบไอ อันแรกแล้วผมก็น่าจะ
主様のために。
ตัดคลิป จบคลิปเลย เดี๋ยวมันยาว
いよいよです。
ลองดู Princess Strike Princess Strike
見てて見てて。全力全開のさらに先、超全力全開、プリンセスストライク。
เท่อย่างเท่ Princess Strike ไงล่ะ ได้ตัวแรมาหนึ่ง อี เอ
いざ行かん。あ、教えてあげる。ハートラブストーム。そうね、私に任せて。みんなを癒して。
สี่สี่ ฮิวได้เยอะมากเลย
光のご加護。
โอเค อันสุดท้ายละ บอส wave ก็มีอยู่สาม wave เหมือนเดิม อ่า
よし、とっととやっつけちゃいましょう。
เอาเลยแล้วก็ใช้
あんたの出番はないわよ。クリムバースト。
นี่แคล คิมบอส แล้วก็ Princess Strike เอ้ย ไม่เอา ฮิวกัน
私に任せて。みんなを癒して。
โอเค
助かるわ。
เฮ้ย มีระเบิดด้วยเหรอ
これで終わりだ。死で一戦。
สองร้อย แล้วก็
教えてあげる。ハート
มันทำอะไรไม่ได้หรอก
切ります。やるじゃ。
ปิดฉากด้วย Princess Strike
張り切っちゃおう。全力全開のさらに先、超全力全開、プリンセスストライク。
Prince นี่ Princess Strike สามพัน
勝ちました。
ขอไม่เกลือ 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 เกลือ
素敵な仲間が増えますよ。
ทุกคน โอ้โห my god
レイ様に近づく男は
死ぬまでずーっと一緒。
ซ้ำ ซ้ำ
みんなが笑顔でいられるよ。やったー、
เฮ้ยน้องโนรีนี่หว่า
今日から兄ちゃんと一緒だ。
ซ้ำ ซ้ำ โอ้ my god
あなた様のも。
เศร้า โอเค สำหรับ Princess Connect Re:Dive เนี่ย ก็ ผมอยากเล่นเฉยๆนะ คือแบบมันไม่มีอะไรมากนะ ก็ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็เจอกันใหม่ใน part หน้า หรือว่าอาจไม่มีก็ได้ เพราะว่าผมอาจไม่เล่น แต่ว่า ถ้าจะเล่นแต่ว่าก็ต้องแค่เอามาสุ่มกาชาเล่นๆเฉยๆอะ โอเค ก็ ถือว่า ได้เกมเกลืออันใหม่แล้ว แต่ว่าก็ดีอยู่ที่วันนี้ผมได้ตัวที่แบบว่าแร ตัวหนึ่งก็คือ น้องเปโกลีน นะ ก็โอเค โอเค โอเค ใช้ได้ใช้ได้ นะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า See you again นะครับผม ถ้ามันมีให้อะนะ